สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับเกม Agar.io นะครับผม เกมซึ่งฮิตมากในตอนเมื่อเมื่อไม่นานมาแล้วนะ ฮิตมากเลย ก็จะไปลองเล่นกัน อ่ามาแล้วนะครับผม เออตตตอย่า เออ อย่าอย่ากินอัว อัวเพิ่งจะมาเล่น ขึ้นใหม่นะครับผม ไอวอลแจ็ค <laughs> โดนกินไปแล้วเรียบร้อย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เวเด้อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คนไทยไม่กินกัน โอ้ยแหลกแหลก มีกระตุกนิดหน่อยนะครับผม โอ้โหทัก <laughs> อะไรกันฟะเนี่ย อย่ากินนะเว้ย อุ้ย ขอบใจขอบใจ ขอบใจมาก อ้าว มันตายยากจังวะ โอ้โห มีใครเห็นมั่ง ก้อนเขียวๆลอยออกมาปึ๊ด ช่วยอู้ด้วย ช่วยอู้ด้วย โอ้โห มันอยากกินอัวมากเลยนะเนี่ย โอ้ย มีแต่คนอยากทำร้ายผม ไม่มีใครรู้จักกันเลยเหรอ กินกันอย่างเดียว ดูอันดับแล้วกันครับ นี่อันดับ เฮียไปเรื่อยครับเออ ใกล้คนอื่นครับ ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ เอออุ้ยอุ้ยแจกครับ มีแจก ผมไม่ โป้ไม่ไปแล้ว อ้าวสวัสดีเพื่อน <laughs> อยู่นิ่งๆก็โดนหลอยซะ นี่ไทยแลนด์ครับ ไทยแลนด์ สวัสดีคนไทย อ้าว อ้าว คนไทยเอาไป นี่ใจดีนะเนี่ย อุตส่าห์ให้ อ้าวเรามีกระตุก เน็ตเน่าครับ โอ้โหไม่เจ้า no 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 อย่านะ อย่านะ อย่า โอ้โห อย่ากินอ้วน ไทยไม่กินไทย ไทยไม่กินไทยไง โอ้โห แมลงวันตัวเบลอ หนีแล้วหนีหนี ดีแล้ว เจี๊ยบมาจากไหนวะเนี่ย <coughs> โอ้ แฮกเกอร์อ้าวไทยไม่กินไทย แต่อย่ามากินผม จะรอดได้สักเท่าไหร่เนี่ยอ้าวแบทแมนแบทเอานึกว่าแบทแมนไม่เล่น กินเร็วกิน อุ้ยด็อกด็อก ด็อกใจเย็น ด็อกไปแล้วครับโอ้กินชิวๆเก็บคะแนนสกอร์ไป โอ้ย เน็ตกระตุก โอ้ผมใจดีครับคว้ากบอแจ็คบอแจ็ค ไทยครับเออครูรู้ว่ามึงคนไทย เฮ้ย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 เออ โอ้โห มีใครเห็นมั่ง เอาเอาอีกสักตา ปืดปืดปืดโอ้โหปืด อืมโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์เก็บกว่าจะตัวใหญ่ได้ โดนกิน อย่านะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ไอ้ดอก ไอ้เวรนะ เพิ่งจะโหลดกลับมาเล่นทำไมมันโหด โอ้ย รอดได้สักเท่าไหร่เกินเนี้ย โอ้โหไทยครับไทยตัวเบลอกิน เออ กินอ้วนนะอ้วนตัวกระเต๊ดดิ ไปเรื่อยๆ โอ้ย แดกโอ้โหตั้งชื่อซะ โอ้ยไปแล้วครับแดกลุนกินไปแล้วไปครับไปเรื่อยๆ อ๋อสวัสดี โอ้แม่เจ้าเห็นข้างบนไหม ไปเรื่อยๆครับ หนีครับ เค โอ โอ้ shit shit อย่า อย่ากินไม่ไม่ ไม่โอ้ยมาสองตัวเลย เอาเป็ดกินหน่อยเอ้ยลูกไก่ลูกเจี๊ยบโอ้ shit no queen no โอ้ทีมไทยครับ จี เอ็ม อย่า อย่า โอ้ย ตัวเริ่มใหญ่แล้วเว้ย เออจะจะจะ no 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ ตัวขยายแล้ว วันพีซครับ ขอบใจวันพีซครับ แยกตัว มาเฮือกระตุก เออมีเงินมี สกินงู อินโดนีเซียเข้าขอกินเจ้าหน่อย อินโด อินโด โอ้อินโดเข้าไปละ เห็นเมื่อกี้เรา อยู่อันดับที่อะไรวะเนี่ย อยู่ที่ยี่สิบสองนะ ตอนนี้ อืม อุ้ยอุ้ย ใจเย็น อุ้ย <laughs> งอ ไปแล้วครับผม หวยไปแล้ว โอ้ยแจกบัตรทูห้าสิบ แจกบัตรทุนดิสเซอร์ดิสแซดอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห มันอะไรกันวะเนี่ย พระเจ้า หืมตัวเบลเลอร์เลยครับ แต่ละตัว เพนครับเพน อยู่ไปก็ตาย อันนั้นนั่นนั่นนั่น มีคนแจกบัตรทูห้าสิบมา โอ้ยแจกบัตรทูมา วายวาย เชื่อแล้วเชื่อแล้ว เขาไม่กินหรอกข้ารู้ ข้ารู้แผนจานแผนการเจ้า อ้าวเก้าสวัสดี กินหน่อย เก้า โร รูชื่ออะไร L O O รู แจกหมด เพนครับเพนอยู่ ที่ยี่สิบเอ็ดตัวเบลเลอร์เลย เอ้ยก็กินเจ้า เจ้าเออขอบใจมาก อู้ย ไม่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผม ลองไปโหลดกันเล่นกันได้นะครับผมเห็นชื่อนี้แล้วคุณอย่ามากินผมเลย <laughs> ไปแล้วผมสวัสดีครับ